ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูการล้างเครื่องมือถือ Samsung รุ่นใหม่นะครับแบบไม่ติดรหัสไม่ติด gmail นะครับ โอเคตัวนี้เป็นมือถือSamsung A21s นะครับ Android 11 นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะพาล้างเครื่องแบบไม่ติด gmail แบบไม่ติดรหัสนะครับขั้นแรกเลยนะครับไปที่เกี่ยวกับนะเราจะเปิดโหมดนักพัฒนาก่อนนะครับ พอมาที่เกี่ยวกับเนี่ยนะครับให้ท่านกดเข้าไปที่คำว่าหมายเลขรุ่น กดเข้าที่เข้ามาข้อมูลซอฟต์แวร์เนาะ นะครับข้อมูลซอฟต์แวร์ พอมาที่ข้อมูลซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับให้ท่านมองหาหมายเลขรุ่นครับเคาะย้ำเลย เคาะไปนับถอยหลังประมาณ7ครั้งนะครับเสร็จแล้วมันจะให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอนะมือถือรุ่นใหม่ นะครับเราก็ใส่รหัสจากนั้น มันจะบอกว่าตอนนี้เปิดโหมดนักพัฒนาแล้วนะครับจากนั้นกดย้อนกลับมาครับ ท่านจะเห็นทางเลือกสำหรับนัก พัฒนาซอฟต์แวร์ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านเปิดคำว่า OEM นะครับ พอกดเปิดเนี่ยมันจะให้เราใส่รหัสอีกรอบนึงนะก็ใส่รหัสนะครับ ทีนี้พอใส่รหัสเสร็จนะครับเขาจะบอกว่า คำเตือนก็คือฟีเจอร์นี้นะครับพอเราเปิด OEM เนี่ยโหมดรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับการตั้งค่าเครื่องเนี่ยมันจะไม่อยู่แล้วนะครับก็คือมันจะเปิดให้เลยนะครับมันจะไม่ติดอีกนะไม่ว่าจะเป็น gmail นะครับหรือรหัส โอเคหลังจากเราทำตรงนั้นเสร็จนะครับต่อไป เราจะไปสั่งรีเซ็ตนะครับหรือคืนค่าโรงงาน ตัวนี้เลื่อนมาดูสักครู่นะครับ เข้าไปที่เกี่ยวกับเหมือนเดิมนะเนี่ยครับเลื่อนลงมาล่างสุดเลยท่านจะเห็นคำว่ารีเซ็ตเห็นไหม นะครับอีกรอบนึงนะกดเข้าที่เกี่ยวกับนะครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่ารีเซ็ตครับทีนี้ ในรีเซ็ตเนี่ยมันจะมีหลายตัวนะดูนะรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดรีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายรีเซ็ตการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราจะรีเซ็ตเครื่องคืนค่าโรงงานเนี่ยเราจะต้องกดตัวนี้นะครับตั้งค่าข้อมูลจากโรงงานกดตัวนี้เลยนะครับก็คือมันจะล้างข้อมูลทั้งหมดเลย ยกเว้นใน Memory หรือ SD card ไม่หายนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพเป็นวิดีโอเป็นเพลงเป็นข้อมูลวิดีโอทุกอย่างที่อยู่ในตัวเครื่องหรือพวกแอปทั้งหมดเนี่ยจะถูกล้างหมดนะ ดังนั้นท่านไหนจะทำแบบนี้จะต้องทำการสำรองข้อมูลก่อนนะครับพอดีเครื่องนี้ผมจะเอาให้คนอื่นใช้นะผมก็เลยทำการล้างนะครับก็เลยทำคลิปมาให้ดูด้วย โอเคพอเราพร้อมนะครับเรากดรีเซ็ตเลยจากนั้นก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอครับเพื่อยืนยัน หลังจากใส่รหัสเสร็จนะครับก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมาอีกรอบนึงนะ เพราะว่าการทำแบบนี้นะครับมันสำคัญนะเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างจะหายหมดนะครับดังนั้นเขาจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ยเขาบอกว่าข้อมูลทั้งหมดจะหายหมดยกเว้นข้อมูลใน SD card นะครับ โอเคจากนั้นเราก็กดยืนยันพอกดยืนยันปุ๊บนะครับถ้ามือถือท่านใส่ บัญชีของ Samsung Account ไว้อยู่เนี่ยท่านจะต้องใส่รหัสนะครับ ไม่งั้นท่านจะสั่งรีเซ็ตไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องใส่รหัสยืนยันนะครับของ Samsung Account ด้วยนะครับ โอเคหลังจากเราใส่รหัสเสร็จก็กดตกลงครับ ทีนี้บางท่านบอกว่าถ้าจำรหัส Samsung Account ไม่ได้ทำยังไง ถ้าแบบนั้นนะครับเราจะต้องทำการกู้ Samsung Account ก่อน เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่จำSamsung Account ไม่ได้นะครับ หรืออาจจะไปใช้วิธีอีกแบบหนึ่งก็คือสั่ง Hand Reset เอาก็ได้นะครับ แต่ถ้าทำแบบนั้นนี่มันจะติด Gmail นะครับ แล้วก็ติดรหัสล็อกหน้าจอนะ โอเค ทีนี้รอให้มันบูตขึ้นมานะครับ ในช่วงที่มันคืนค่าโรงงานเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณสัก5นาทีนะ อย่างน้อยนะ ที่ผมดูเนี่ยนะครับ จะนานหน่อยนะครับ จะเข้าสู่โหมด Android ใช่ไหมมันจะลบข้อมูลนะครับ พอลบข้อมูลเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะทำการเซตค่าพวกแอปพลิเคชันเบื้องต้นของระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนกับเราเปิดเครื่องตอนแกะกล่องเลยล่ะนะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอครับ รอมันอย่างเดียว ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีในช่องสอนonline ตอนนี้ประมาณสัก 2,000 กว่าแล้วนะ เกือบ 3,000 คลิปแล้วนะครับ เป็นความรู้ล้วนๆเลยนะครับ บางคลิปก็ทำขึ้นมาเพื่อตอบคำถามให้กับหลายท่านนะครับ ที่ถามมานะครับ แนะนำการทำแบบนี้หน่อยนะครับ ก็พยายามหาเครื่องมาทำคลิปให้ดูนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันบูตเครื่องขึ้นมาแล้วก็เซตค่าตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่เนาะนะครับ เนี่ยตอนนี้เข้าสู่หน้าของ Samsung ละนะครับโอเค ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ผ่านไปประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับ ก็ตอนนี้บูตขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ เข้าสู่หน้าการตั้งค่าเครื่องนะครับ ครั้งแรกเลยนะ เหมือนกับเราแกะกล่องเครื่องใหม่เลยครับ จากนั้นเราก็จะทำการเซตค่าเครื่องนะครับจะเห็นว่านะครับ เราจะไม่ต้องไปยืนยัน Gmail กับรหัสแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เนี่ยกดถัดไป มันจะมีคำว่าข้ามเห็นไหมนะครับ กดข้ามได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะ เนี่ยครับ ก็จะมีข้ามมานะครับ ตั้งค่าวันที่เวลาเห็นไหมนะครับ ตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำให้ปิดคือตัวนี้ครับ ส่งข้อมูลการวิจัย ตัวนี้ปิดลงไปเลยนะครับ ไม่งั้นมือถือเรามันจะส่งข้อมูลไปที่ Google ตลอดนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นรูปแบบเกี่ยวกับตั้งรหัสผ่านไม่ตั้งก็กดข้ามได้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันทำการเซตค่าระบบ ตัวนี้มันจะให้เราทำการเลือกนะครับ ว่าเวลาเราเซตค่าเนี่ย เราต้องการลงแอปของระบบพวกนี้ไหมนะครับ ถ้าเอาก็กดติดตั้งเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่เอาก็ติ๊กออกนะ ตัวนี้นะครับ แต่ผมจะปล่อยไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปที่ต้องการการทำงานพร้อมกับเครื่องนะครับ ตัวไหนไม่เอาค่อยไปลบทิ้งก็ได้นะครับ โอเค ก็เซตค่าไปเรื่อยๆนะครับ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมนะครับ ไม่ถามหารหัส ไม่ถามหาเมลเลยเห็นไหม ง่ายๆนะครับ โอเค เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าการใช้งานแล้ว ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ติดปัญหาตรงไหนติดอยากให้ช่วยแนะนำอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้นะครับ ในการช่วยแก้ปัญหาเนาะนะครับ หรือท่านไหนอยากสอบถามผ่านเฟซก็กดเข้าไปที่ช่องนะ มันจะมีช่องทางติดต่ออยู่นะครับไปกดที่เกี่ยวกับในช่องนะ มันจะมีผมวางลิงก์ไว้อยู่นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็ไปพูดคุยกันในเฟซก็ได้นะครับ เพื่อเผื่อท่านไหนอยากส่งรูปภาพไปให้ดูเนาะ หรือวิดีโออาการของเครื่องอาการแบบเนี้ยนะครับโอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ